รองเท้าวิ่งหน้าตาประหลาดๆที่อยู่ในกล่องนี้ adidas เขาบอกว่าคือรองเท้าวิ่งที่จะสวิชคุณไปข้างหน้า
ว้าว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆมาแกะกล่องนะครับ เกี่ยวกับรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่ล่าสุดนะจาก adidas ที่เพิ่งเปิดตัวไปเนี่ยเมื่อ เมื่อวานหรือเมื่อวันซืนผมไม่รู้ว่าจะได้ลงวันไหนนะ เอาเป็นว่าเปิดตัวใหม่เลย ซึ่ง ครั้งแรกที่ผมเห็นเนาะ แวบแรกเลยคืออะไรรู้ไหม แปลกประหลาดหน้าตาประหลาด แต่มันเป็นความประหลาดที่เราอาจจะคุ้นตากันอยู่แล้วล่ะครับ เพราะว่ามันจะมีโครงสร้างหรือว่าลักษณะคล้ายๆกับแบรนด์แบรนด์หนึ่งก็คือ On Cloud นั่นเอง ยี่ห้อ On นั่นเองนะครับ นั่นก็คือ Adidas Switch Forward อ้าว นี่มันกล่อง มาละ นี่ครับ Adidas Switch Forward แสงเยอะไปหรือเปล่าวะ จ้าไปหรือเปล่าเนี่ย โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปดูนะครับ เกี่ยวกับสเปครายละเอียดต่างๆของรองเท้ารุ่นนี้นะครับว่า มันมีอะไรบ้างดีไซน์เป็นอย่างไรวัสดุหน้าตาเนี่ยเราดูแหละมันเป็นอย่างเงี้ยที่ผมบอกว่าประหลาดอ่ะเออเพราะว่าดูสิครับ เห็นไหมมันหนาๆแล้วก็เจาะรงเจาะรูอะไรแปลกๆไปนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าสเปครายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรบ้างเชิญชมครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าตัว adidas นะครับ Switch Forward รุ่นนี้ก่อนอ้อบอกนิดนึงนะครับทาง adidas นะครับก็ได้เปิดตัวพร้อมกัน สาม รุ่นเลยเนาะในซีรีส์ของตัว Switch นะครับนั่นก็คือรุ่นนี้นะครับ Switch Forward ราคาบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับราคาป้าย ห้าพันสามร้อย บาทนะครับแล้วก็จะมี Switch Run นะครับเป็นรุ่นรองท็อปลงมาราคา สามพันสองร้อย บาทนะครับ แล้วก็รุ่นน่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับก็คือจะชื่อรุ่น Switch Move นะครับราคา สองพัน บาท เปิดตัวมา สาม รุ่นแล้วกันนะครับคลิปนี้ไปรู้จักกับเจ้าตัว Switch Forward กันก่อนนะครับก็ มีกี่สีนะสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเปิดตัวมาที่ผมดูนะมีทั้งหมดสี่สีนะครับก็จะมีสีนี้สีเปิดตัวสีโฆษณาเลยนะจะเป็นสีเบจสลับกับสีเขียวอ่อนๆเขียวโวอะครับเขียวคล้ายๆในตัวบอสตันเลยเขียวเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีสีออกขาวลายดำๆนะครับลายสามแถบครับสามขีดอ่ะเออแล้วก็ดำล้วน black out นะครับแล้วก็มีสีดำลายสามขีดสีขาวก็สวยทุกสีนะครับผมมองว่ามันเป็นรองเท้าแบบวิ่งที่สามารถ casual ได้เลยนะครับอ่าสีสีนี้นะเดี๋ยวผมลองขึ้นให้ดู ก็เริ่มจากตัว upper นะครับ upper สำหรับเจ้าตัว Switch Forward นะครับใช่ไหม FWD Forward จะเป็น Engineer Mesh นะครับ Engineer Mesh อ่าสังเกตนะครับ ก็จะเป็น สอง ชั้นนะ สอง ชั้นบอกว่าใช่ ด้านในก็จะเป็นผ้าตะข่ายนะครับ แล้วก็มันจะหุ้มด้วยตะข่ายแบบ เป็นแบบเหมือนสังเคราะห์ครับอีกทีหนึ่งนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยระบายอากาศได้ดีแน่นอนนะครับ นุ่มๆเลยนะ แล้วก็ตัวเชือกรองเท้าก็จะเป็นเชือกแบบทั่วๆไปเลย เชือกทั่วไปเป็นวัสดุแบบยังไงอะ น่าจะเป็นโพลีเอสเตอร์ไหมไนลอนอะไรประมาณเนี้ยเป็นเชือกก็ธรรมดาก็ได้นะ แล้วก็ตรง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแถบสามขีด ตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นสีออกครีมๆนะ จริงๆมันสะท้อนแสงนะ มันมันจะแบบเหลื่อมๆออกฟ้าๆม่วงๆนะ ก็เป็นดีไซน์ที่สวยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็รูร้อยเชือกก็จะเป็นแบบเนี่ย เออไขว้ๆเนาะร้อยยากหน่อยนะผมว่า <laughs> ก็ไม่ค่อยได้มันคงไม่ได้แก่นะครับ มาที่ลิ้นรองเท้านะครับ ลิ้นรองเท้าเนี่ยจะถูกเป็นแบบบาง ก็ไม่ได้บางเกินไปไม่ได้บางเหมือนในบอสตันสิบสองนะครับ แต่ขึ้นเป็นโครงเหมือนกันเป็นโครงขึ้นรูปมากกว่านะครับ ลักษณะนี้นะแล้วก็บุนะครับบุนุ่มเลยอะบุฟองน้ำทั้งทั้งผืนเลยนะ ตั้งแต่ตรงกลางเท้าแล้วก็ ขึ้นมาจนถึงข้างบนเลยเนี่ยเป็นบุฟองน้ำนิ่มๆนะครับ วัสดุดีเลย สัมผัสดีแล้วก็มีการเจาะรูระบายอากาศรวมไปถึงยึดติดกับตัวรองเท้าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องลิ้นเคลื่อน ลิ้นปลิ้นอะไรแน่นอนนะครับ อันนี้สวยเลย แล้วก็ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น reflect ด้วยนะ เป็นสัญลักษณ์ adidas นั่นเองนะครับ ถัดมาในบริเวณ heel counter นะครับ โอ้โห ผมว่า มันเป็นรองเท้าแบบ support เลยอะเออ support เลยเพราะว่าจับเข้าไปในบริเวณ heel counter นะครับ ใน heel cup เนี่ยขึ้นเป็นโครงแข็งนะครับ แล้วก็สังเกตว่าตรงนี้ตรงส้นก็จะงอยขึ้นมาสูงจนถึงนี่เลยเนาะ สูงแบบหุ้มเอ็นร้อยหวายเลยอะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย อันนี้ผมชอบเลยว่ะ เป็นวัสดุเหมือนแบบ วัสดุดีอะเป็นแบบคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรอะหนังกลับเหรอ ไม่เหมือนเนาะ หนังกลับแล้วมั้ง แล้วก็เขียนว่า adidas Switch นะครับ แต่ที่ผมชอบตัว heel counter เนี่ยคือมันบูหนามากนะ ทั้งตรงเนี่ยรอบเลยอะครับ บุเป็นฟองน้ำหนาๆขึ้นมาแบบหนามากๆ เพราะฉะนั้นผมว่ามันค่อนข้าง safe เลยทีเดียวนะ น่าจะเป็นรองเท้าสาย support เลยมั้งเนี่ยผมโหหนาขนาดเนี้ย เนาะแล้วก็น้ำหนักที่ถือผมว่าก็นิดนึงเดี๋ยวไปชั่งให้ดูกันนะครับว่าหนักเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่า วัสดุ งานประกอบผมว่าดีเลยเนาะ heel counter เนี่ยโอ้โหแน่นๆ นุ่มๆ อบๆ จัดๆเลยอ่ะลองดูนะครับ มาถึงพระเอกของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ เป็นพระเอกก็จริงแต่ว่าเป็นจุดที่ผมบอกว่ามันทำให้ผมมองแวบแรกคือดูประหลาดประหลาดนะครับ นั่นก็คือตัว midsole นั่นเองหรือว่าพื้นโฟมชั้นกลาง อ่ะให้ดูก่อน แปลกไหม เออ ผมว่าแปลกนะ ดูดินะครับ คือหนานะ มันทำให้มันทำให้นึกถึงแบบ sneaker ที่เป็น Yeezy อ่ะทรงทรงประหลาดประหลาดอย่างเงี้ยเนาะก็ตัวเนี้ยเป็นเป็นการออกแบบดีไซน์ใหม่เลยเห็นไหมครับตรงนี้นะ มันจะเป็นโฟม อี วี เอ นะครับ อี วี เอ เนาะ อี วี เอ ซึ่ง นุ่มไหม ก็นุ่มดีนะ เออผมกดให้ดู นุ่มดีเหมือนกันแหละนะครับ แล้วก็การออกแบบนะครับ มันจะเจาะรู ที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปอะหลายๆท่านผมเชื่อว่าต้องมีคำถามแหละ เทียบกับ On แล้วเป็นยังไง เทียบกับอย่างเช่น On Cloud Surfer ใช่ไหมครับ ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าไม่เคยลองวิ่ง On Cloud Surfer นั่นเอง เคยไปลองสวมนะครับ ก็อาจจะพอจะพูดได้ เดี๋ยวจะพูดใน part ต่อไปก็คือ On Feet นั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าการออกแบบสังเกตนะครับว่าเป็นโฟม อี วี เอ แล้วก็เจาะรูนะครับ สังเกตว่าองศาการขึ้นรูปอะครับ มันจะเฉียงแล้วก็พุ่งไปข้างหน้านะครับ ซึ่ง adidas เขาบอกว่าการออกแบบเนี่ยให้มีช่องว่างแล้วก็วางองศาเฉียงขึ้นไปนะครับ เพื่อเพิ่มแรงอัดแรงส่งในการสวิชคุณนะครับ ตามที่บอกครับว่ารองเท้าคู่นี้จะสวิชคุณไปข้างหน้านะครับ มันก็จะเฉียงเฉียงนี่เนาะ แล้วก็เพิ่มพื้นที่ช่องว่างให้เวลาเราย่ำลงไปครับ มันก็จะดีดคุณออกไปนะครับ ผมกดด้านไหนเดีย เดี๋ยวไปเหยียบให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวตอน on feet ค่อยว่ากัน ก็คือพอย่ำปุ๊บมันก็จะพุ่งออกไปลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นโฟม อี วี เอ ซึ่งมีความหนาหนาโคตรๆหนาจริงๆนะครับ นั่นก็คือตัว Stack High นะครับของเจ้าตัว Switch Forward คู่นี้นะครับ ด้านส้นเท้าเนี่ยจะสูง สี่สิบสี่จุดแปด เนาะ ถ้าผิดพลาดต้องขออภัยนะครับ อันนี้เปิดสเปคดูนะ สี่สิบสี่จุดแปด ส่วนด้านหน้า สามสิบสี่จุดแปด มิลลิเมตร นั่นก็คือคู่นี้เป็น drop สิบ โอ้โห เดี๋ยวนี้มีรองเท้าที่ drop สิบ มิลลิเมตรอยู่อีกไหมเนี่ย ผมเห็นที่ ที่แตกต่างที่ Stack High สูงๆ เยอะๆ สุดๆ จริงๆ ก็ประมาณ drop แปด ใช่ไหมครับ แต่สำหรับคู่นี้เป็น drop สิบ เพราะฉะนั้นมันก็ออกแบบมาเป็นรองเท้าที่ ค่อนข้าง support นะครับ ไม่ได้ค่อนข้างเป็นรองเท้า support นะผมว่าเพราะว่า อย่างเมื่อก่อน ASICS พวก Kayano ก็ drop สิบไหมอะจำไม่ได้น่าจะประมาณนี้นะ พวกรองเท้าที่แบบเป็น support จ๋าๆ max cushion นะครับ ก็จะเป็น drop สูงๆ อย่างเงี้ยแหละ drop ต่างกันเยอะๆเงี้ยแหละนะ ย้ำอีกทีก็คือ สี่สิบสี่จุดแปด เกือบ สี่สิบห้า นะ เทียบเท่ากับ โอ้โห จะเท่าๆกับ Super Blast เลยนะ สูง แต่เนี่ยด้วยความที่โฟมมันออกแบบหนามากไง ผมก็เลยว่าดูมันเหมือนจะสูงกว่าด้วยนะ โอเค drop สิบ ย้ำอีกทีเนาะ เปิดเปิดประมาณนี้นะครับ แล้วก็โฟมมีความนุ่มนะครับ ระดับหนึ่งก็สไตล์ อี วี เอ ครับ มันก็จะไม่ได้นุ่มจ๋าเหมือนพวกโฟม top ๆนะ แล้วก็ตรงตรงกลางเนี่ย ต้องใช้วิธี ผมจะบอกว่าพื้นมันมันมีเจาะช่องใช่ไหมรองเท้าเดี๋ยวนี้จะชอบเจาะช่องตรงพื้นให้เห็นแผ่นคาร์บอนให้เห็นแผ่นไนลอน ที พี ยู อันนี้แม่งเจาะมาแบบพรุนเลยเนี่ย ใครเป็นโรคกลัวรูผมว่ายกตีน <laughs> ยกเท้าขึ้นมาเนี่ยมีขนลุกนะ เออคือเจาะกันแบบสุดๆอ่ะเนี่ยไม่ให้ประหลาดไว้เหรอเห็นในตรงนี้ว่าประหลาดแล้วนะ ยกเท้าขึ้นมานี่แบบอาชาอะไรวะเนี่ย เออ ประหลาดกว่าเดิมอีก และที่สำคัญคือที่ผมจะบอกอ่ะมันเจาะเพราะว่าเจาะให้เห็นแผ่นเป็นพลาสติกนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร ที พี ยู เหรอ เป็นพลาสติกอยู่ข้างในเต็มเลยนะ ยาวเป็นพลาสติก ที พี ยู ยาวเลย แล้วก็ลักษณะมันจะมีแกนด้วยอ่ะ เป็นแกนสามเส้นสามขีดแกนขึ้นมาด้วยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะช่วยการเสริมความมั่นคงให้กับตัวรองเท้าหรือว่าการลงเท้ามากกว่าที่จะช่วยดีดส่งนะ เพราะผมว่าการดีไซน์ของ Adidas Switch เนี่ย เอ่อ Switch Forward เนี่ยมันน่าจะใช้แรงดีดส่งจากการออกแบบตัวโฟม midsole นะครับองศาต่างๆ ส่วนตัวแผ่น ที พี ยู ที่อยู่ใต้เนี่ยชอบจังเลย ชอบแย่รูมันเยอะดีว่ะเออมันน่าจะช่วยเสริมความมั่นคงมากกว่าก็เป็นแผ่น ที พี ยู นะครับอยู่ข้างในตรงกลางด้วยคั่นระหว่างตัว midsole กับตัว upper นั่นเองนะครับ อ่ะไปต่อ outsole เลยดีไหมไหนๆก็เปิดมาแล้วนะครับสำหรับตัว outsole นะครับก็ นั่นแหละย้ำอีกทีแล้วกันรูเพียบ ก็คงเป็นดีไซน์ สองอย่างนะผมว่าหนึ่งก็คือลดน้ำหนักอะครับเพราะว่า มันเจาะลึกเข้าไปเลยนะคือมันไม่ได้เป็นรูเดียวมันเป็นรูโบลงไปเลย โบลงไปเลยซึ่งการที่เราจะคว้านไอ้ก้อนโบนี้ออกไปสักก้อนกี่ก้อนเนี่ยกี่รูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสามรูยี่สิบสามรูผมเชื่อว่าผมน่าจะเป็น ช่องเดียวนะที่มานั่งรับนับรูของ Switch Forward นะครับยี่สิบกว่ารูเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็ลดไปได้หลายกรัมนะเพราะว่าโฟมมันหนามากอยู่แล้วใช่ไหมมันก็ไปลดน้ำหนักตรงนี้ด้วยรวมไปถึงมันก็จะเป็นการดีไซน์ด้วยครับที่มันมีการเจาะร่องนะเจาะร่อง midsole ตรงนี้แล้วก็สังเกตว่าแต่ละรูอะครับมันจะเป็นออกแบบเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมแล้วก็หันหน้าไปทางนู้นอะหันหน้าไปข้างหน้าอันนี้รองเท้าใช่ไหมเป็นสามเหลี่ยมพุ่งไปพุ่งไปข้างหน้าก็คือออกแบบตั้งแต่ชั้น midsole แล้วก็รวมไปถึงการเจาะรูต่างๆเนี่ยก็จะเป็นองศาเดียวกันกับที่การลงเท้าเพื่อให้มันพุ่งไปข้างหน้านั่นเองนะครับเออแปลกดีอย่าลืมนะจะมีใครมานั่งนับรูแบบผมเปล่าก็ไม่รู้ ลองงอให้ดูดิงอไปได้เปล่า อืมก็ ไม่ได้เยอะนะ คือก็ได้แหละ แต่ว่าก็ประมาณหนึ่งทั่วๆไปนะครับ ลองงอดูแล้วก็ถือว่าค่อนข้างแข็งเพราะว่าชั้นโฟมมันหนานั่นเอง เดี๋ยวไปลองชั่งน้ำหนักให้ดูนิดนึงนะครับว่าคู่นี้หนักเท่าไหร่ ไซส์คู่นี้นะครับจะเป็นไซส์ เก้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ด เซนเป็นไซส์กลางๆมาตรฐานเลย ไซส์ที่ส่วนใหญ่เขาก็เอาไว้เป็น reference ในการชั่งน้ำหนักรองเท้านะครับอ่ะ ลองดูปั๊บลองดูครับ คู่นี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เก้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับสำหรับ adidas Switch Forward น้ำหนัก น้ำหนักจะอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า กรัมครับ สามร้อยสิบห้า กรัม ในสเปคผมรู้สึกว่าอ้าว insert ใหม่ ในสเปคผมรู้สึกว่าเขาน่าจะบอกประมาณ สามร้อยยี่สิบ หรือเปล่าจำไม่ได้ไม่ได้ดูมานะ เอาเป็นว่าเอามาชั่งเนี่ย สามร้อยสิบห้า กรัม ถามว่าหนักไหมโอ้โห หนักนะ เพราะเดี๋ยวนี้ผมมองว่ารองเท้าวิ่งเนี่ย เกิน สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ อ่ะก็ก็รู้สึกว่าหนักแล้วอะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละมันก็เอามาเป็นบรรทัดฐานไม่ได้เนาะตัวเลข มันเป็นเรื่องความรู้สึกของการวิ่งมากกว่าว่าบางครั้งรองเท้าบางรุ่นอ่ะ สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ อย่างเช่น On Cloud Monster เงี้ยไปวิ่งจริงไม่รู้สึกหนักเลย โอ้โห เด้งดึงจังเลยนะ ก็เอาเป็นว่าน้ำหนัก สามร้อย กว่ากรัม ซึ่ง ค่อนข้าง ค่อนข้างฉีกตลาดพอสมควรนะ เพราะผมว่าเทรนด์รองเท้าวิ่งสมัยเนี้ยจะจะพยายามลดน้ำหนักอะแต่เนี้ยคือแบบยังน้ำหนัก สามร้อย กว่าอยู่ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นรองเท้าที่แบบ daily training มากกว่า เป็นรองเท้า support อะไรเงี้ย เออ support หรือว่า max cushion หรือว่าใส่เดินก็ได้เนาะมากกว่านั่นเองนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลองกันนะ สวมแค่ที่ช็อปนะครับที่เขาให้ไปลองนะ แล้วก็ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่า on feet ครั้งแรกความรู้สึกของการสวมใส่เป็นอย่างไรไปดูกันครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลอง on feet นะครับ สวมใส่เจ้าตัว adidas Switch Forward คู่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ความรู้สึกแรกก่อนนะครับ ความรู้สึกแรกก็คือ เออ นุ่มดี และนุ่มแบบไม่ได้ยวบลงไปเลยนะ คือนุ่มแบบชนิดที่ว่า สบายๆนะครับ มีความยืดหยุ่นยิ้มๆดี feel ถ้ามีคนตั้งคำถามว่าจะเหมือน On Cloud ไหม Surfer ไหม ผมจำไม่ได้แล้วก็ไม่มีด้วยไง ไม่เคยลองวิ่ง แต่เคยไปลองใส่ในช็อปนะ พูดถึง On Cloud นะ Surfer นะ ผมว่า คู่นี้น่าจะนุ่มกว่านะ ไม่ไม่รู้สิ เออ รู้สึกว่ามัน มันแบบนุ่มๆละมุนเท้ากว่านะ แต่ไม่ได้นุ่มจ๋าเหมือนอย่างในพวก Invisible หรือว่าใน Nimbus ยี่สิบห้า นะครับ เป็นนุ่มแบบ เออ นุ่มละมุนเท้าอะครับ ละมุนเท้าไม่ได้แบบนุ่ม soft ขนาดนั้นนะ แล้วก็ ที่ชอบนะครับก็คือเรื่องนอกจากความนุ่มแล้วครับก็ยังมีในเรื่องของตัวหน้าเท้านะครับตัวหน้าเท้า toe box เนี่ยผมว่ากว้างเลยอ่ะดูจากตาเปล่าผมว่าก็น่าจะพอเห็นนะว่าความกว้างมันระดับหนึ่งเลยแหละนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ อันนี้นิดนึงอ่ะผมชอบ insole มานะเมื่อกี้ก็ลืมถอดให้ดู insole ผมว่ามันซิ้วเท้าอ่ะคือแบบซิ้วคือแบบ ไหมนุ่มอ่ะเออมันรู้สึกว่า insole มัน มันนุ่มสบายเท้าอ่ะครับนุ่มแบบลื่นๆลื่นๆละมุนละมุนไม่รู้สึกว่าหยาบกระด้างเท้าอ่ะอันนี้ที่ผมรู้สึกนะ แต่ว่ามีติดเรื่องหนึ่งสำหรับผมนะก็คือเรื่องลิ้นรองเท้าอย่างที่บอกครับลิ้นรองเท้าเนี่ยมันเป็นแบบบางก็จริงแต่ว่ามันขึ้นเป็นโครงแข็งๆนิดนึงผมว่าถ้าใส่โนโชเนี่ย ใส่แบบข้อเว้าเนี่ยผมว่า อาจจะเจ็บได้นะเพราะว่าอาจสังเกตตรงนี้ เนี่ยครับตรงเนี้ยมันจะแข็งนะ คือมันมันอ่อนก็จริงอ่ะแต่พอเรามัดเชือกปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันก็จะถูกล็อกไว้ใช่ไหมครับรวมไปถึงตัวลิ้นรองเท้าด้วยที่มันจะถูกล็อกไว้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีดัน ให้ดูเนี่ยเออ ดันตรงตรงข้อเท้าด้านหน้านิดนึงนะแต่อันนี้ใส่ถุงเท้าแบบมีข้อของ spinner นะครับถุงเท้าวิ่งต้อง spinner นะ <laughs> มีการ tie-in โฆษณาให้อีกนะครับก็รู้สึกว่าไม่ได้เท่าไหร่นะแต่ก็มีดันๆข้อนิดนึงแต่ว่าไม่แข็งเท่าตัวพวกลิ้นในบอสตันสิบเอ็ดนะครับหรือว่าพวก Altra Torin ไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะก็ยังนุ่มอยู่แต่ว่า มีแอบรู้สึกว่าดันข้อนิดนึงแหละก็ตั้งข้อสังเกตนิดนึงนะถ้าใส่โนโชผมว่าอาจจะเจ็บก็ได้นะครับ พูดถึงไซส์นะครับไซส์สำหรับคน เท้าปกติผมว่าตรงไซส์ได้นะหรือว่าอยากสบายก็บวกสัก ศูนย์จุดห้า ก็ได้อย่างผมเนี่ยบวกจากเท้าไปเท้าปกติไปก็สัก ศูนย์จุดห้า โดยประมาณนะครับก็ เหลือๆอยู่นะแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้คลายเชือกผมก็มีความรู้สึกนิดนึงแหละว่าหน้าเท้าผมกว้างใช่ไหมมีความรู้สึกว่าบริเวณตรงนี้ก็ พอดีไม่ได้เหลือเยอะก็ได้ความกระชับแหละแต่ว่า toe box เนี่ยไม่มีปัญหา toe box ตรงตรงหน้าเท้าเนี่ยกว้างมากนะครับแต่ว่ามีแบบเอ๊ะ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 ตรงนี้นิดนึงนะ ตามสไตล์คนเท้าใหญ่เนาะ มีอะไรอีกอะเออหนึบแน่นอน Continental นะครับเดี๋ยวลองย่ำโฟมให้ดูไหมย่ำจากด้านหน้าก่อน อึด อึด โอ้ ขาซ้ายถนัดขาขวาแรงขาซ้ายไม่ค่อยมีอ้าวอึด อึด เนี่ยครับมันมันยุบแล้วก็สังเกตว่าการยุบของมันนะครับ การยุบของมันจะแบบยุบแล้วก็คืนตัวได้เร็วนะครับอ่าอันนี้ด้านหน้าเนาะดูส้นมั่ง เนี่ยมันยุบได้เลย คือผมว่าถ้ามันไม่เจาะรูเจาะร่องอะไรที่ที่ตรงเนี่ยที่ตรงเอาโซนะ หรือว่าตรงข้างๆ midsole นะ ผมว่ามันจะไม่สามารถยุบขนาดนี้ สังเกตการยุบครับ เนี่ยพอเราเราลองดูนะครับ มันเป็น drop สิบใช่ไหมมันก็สามารถลงส้นได้มั้ง เออ แต่จริงๆการวิ่งเขาก็บอกว่าไม่ให้แนะนำลงส้นเนาะ แต่ก็ผมเห็นพี่ๆนักวิ่งก็มีแหละ เออเนี่ย สังเกตว่าพอยุบปุ๊บนะครับ มันคืนตัวมาลักษณะเนี้ยคืนตัวเพื่อให้พุ่งไปข้างหน้าจริงๆนะครับ เนี่ยยุบ เนี่ยเออ ย้ำให้ดู เออ นุ่มนะ เอาจริง ผมว่านี่ นี่คือใหม่ๆเลยนะ ใหม่ๆยังไม่ได้เอาไปวิ่งอะไรเลยนะ ยังอย่างนี้เลยเนาะ ถ้าเอาไปลองวิ่งผมว่านวดนวดโฟมน่าจะดียิ่งขึ้นอ่ะเดี๋ยวลองดูด้านหลังไหม โฟกัสยังเอ่ย ตรงยัง จึ๊กจึ๊กจึ๊ก อืม อืม นุ่มเลยอ่ะ เออ นุ่มดีนะ นุ่มดีนะ แล้วก็เมื่อกี้ตอนที่ถ่ายเมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมลองดัดรองเท้าให้ดูอ่ะ มันเหมือนจะงอไม่ได้ใช่ไหมครับ ตัวโฟม อี วี เอ เหมือนจะแข็งๆ แต่อันเนี้ยพอลองลองสวมใส่นะครับ แล้วก็ใช้วิธีเนี่ย เออ เหมือนวิ่งเหมือนเดินนะครับ พอดีห้องแคบเนาะ เดินเดินไม่ได้ไกล ไอตัวที่ผมบอกว่ามันมันเหมือนงอไม่ค่อยได้อะเออ มันกลับ smooth ดีนะ เนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยดูดิ การงอเท้าก็ไม่มีปัญหานะ ผมว่ามันค่อนข้างยกเท้าได้ดีเลยอะกลับกลายเป็นว่าน้ำหนักที่บอกว่าสามร้อยกว่ากรัมใช่ไหม เห็นน้ำหนักแล้วโอ้ยตกใจสามร้อยนะ แต่พอมาใส่จริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะไม่รู้สึกอย่างนั้นนะ น่าจะไม่ได้รู้สึกหนักขนาดนั้น ก็คิดว่าน่าจะเบาระดับหนึ่งแหละ มันคงไปเทียบกับรองเท้าเบาๆไม่ได้เนาะ แต่อืมเดี๋ยวลองดู ดูตรงหน้าเท้านิดนึงนะครับ ตรงหน้าเท้า ตรงนี้ เดี๋ยวผมชี้ให้ดู วงให้ดู เออ ตรงเนี้ยด้วยความที่มันเป็นเมชตะข่ายแข็งๆใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยจังหวะเวลาเราจิกเท้าลงไปอ่ะ มันมีการพับๆอ่ะครับ พับๆพับๆหักๆโอ้ยขยับมากดังก๊อกเลยเสียงเข้าไมค์ไหมเนี่ย แก่แล้วเนาะ เออ มันมีการพับหักๆเหมือนแบบแข็งๆตรงเท้าเหมือนกันนะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวไปวิ่งค่อยว่ากันแล้วกัน อันนี้ อันนี้ อันนี้แค่ feel แรกบอกให้ฟังเฉยๆนะครับ ประมาณนี้ เอาเป็นว่า feel โดยรวมผมว่าโอเคเลยนะ แต่ก็ก็หนักแหละ ไม่ได้ใส่รองเท้าแบบสามร้อยกรัมมานานแล้ว เออ ก็รู้สึกหนัก แต่ก็คิดว่า เออ ก็น่าจะดี ถ้ามองว่าเป็นรองเท้า support นะครับ ใช้วิ่ง ใช้เดินนะครับ ชีวิตประจำวันหรืออะไรเงี้ย ผมว่าก็โอเคนะ ถือว่าเป็น feeling ที่ดีเลยแหละ เออ หน้าตาแปลก แต่พอใส่แล้วมันดีว่ะ นะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ยาวแล้วผมว่าแกะกล่องอะไรยาวขนาดนี้วะ เนาะ ไปสรุปท้ายคลิปนิดนึงแล้วกันครับ รองเท้าวิ่งที่จะสวิชคุณไปข้างหน้า ไม่เอานะเกรงชาย ไม่ดีหรอกเกรงชาย และนั่นก็เป็นการ on feet นะครับ การสวมใส่ครั้งแรกนะครับ ความรู้สึกแรกสัมผัสแรกของเจ้าตัว Adidas Switch Forward คู่นี้นั่นเองนะครับอ้าว เปลี่ยนข้างดีกว่า ไม่รู้แปลกๆโทษทีครับ เออ Switch Forward นะครับ ก็เป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่นะครับสำหรับผมเลยก็คือ อ่าไม่ได้ ใช้รองเท้าที่มีน้ำหนักมากๆอย่างนี้มานานแล้วอะ เดี๋ยวไปลองวิ่งก่อนแล้วกัน ยังไม่ได้ลองวิ่งสักแอะเลยเนาะอันคือลองแค่ในช็อปที่ซูเปอร์สปอร์ตนะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็แค่ เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยที่ลองสวมใส่ก็เป็นความรู้สึกที่เออ แปลกๆดี แต่ก็เป็นความรู้สึกแปลกที่ไปทางดีนะ ที่เป็นความรู้สึกค่อนข้างดีไม่ใช่แปลกและเอ๊ะอะอะไรมากมายนะครับ ก็มีเรื่องหนึ่งที่เดี๋ยวไปลองวิ่งแล้วมาเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกันครับ ที่ผมบอกว่าลิ้นมันดันข้อเท้านิดนึงสำหรับผมนะครับ แล้วก็ตัว upper ที่มันผมว่ามันแข็งอ่ะเออถ้าเทียบกับบอสตันสิบสองเนี่ยบอสตันมันก็แข็งๆแล้วก็ไม่ให้ตัวนะ แต่ผมว่ามันมันบางแล้วก็นุ่มกว่าเนาะแต่เนี่ยมันจะแบบค่อนข้างแข็งแล้วก็หนาๆกว่า แต่ก็อย่างที่บอกครับตัว ตัว insole เนี่ยผมชอบ feel มันแบบนุ่มๆดีอะไม่นับพวกข้อทงข้อเท้านะคือแบบแน่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไปลองวิ่งก่อนแล้วกันนะ แล้วเอามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ใน อี พี สอง ลองวิ่งของเจ้าตัว Adidas Switch Forward คู่นี้นะครับ ว่าความรู้สึกใช้งานเป็นยังไง แต่ผมเชื่อว่า น่าจะดีนะ กับคนที่แบบวิ่งประมาณผมนะ วิ่งชิวๆช้าๆเรื่อยๆนะ ผมคิดว่าน่าจะโอเค ถ้าไม่ติดว่าแบบเฮ้ยฉันจะต้องใส่รองเท้าเบาๆอ่ะ ก็เดาเฉยๆ เดี๋ยวไปลองวิ่งก่อนแล้วมาเล่าให้ฟังใน อี พี สอง แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ หากถูกใจฝากกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่กำลังสนใจหรือว่ากำลัง มองดูอยู่เนี่ย ผมคิดว่าก็น่าลองนะ น่าลองนะ เพราะว่า Adidas เขาท้าให้ลองนะ ตอนนี้มีแคมเปญด้วยนะ คืนเงินภายใน สิบสี่ วันหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ ลองไปดูได้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ของ Super Sport หรือว่าตัว Adidas ให้ข้างล่างแล้วกันเนาะ ก็เข้าไปตามกันได้สิ เอาเป็นว่ายาวไปละ เดี๋ยวไปลอง วิ่งแล้วมาเล่าใน อี พี สอง แล้วกันนะครับ Subscribe รอกันไว้ได้ไว้เลย อาจจะนานหน่อยนะ เพราะว่าต่อคิวกันเพียบเลยตอนนี้นะครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไปลองแล้วรีบเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะ แล้วก็คลิปหน้าผมจะมีอะไรดีๆมานำเสนอก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมถ้าถูกใจกด Super Thanks ได้นะครับ เป็นการสนับสนุนให้กำลังใจสำหรับคนทำงานบ้าๆบอๆบองๆบวมๆแบบนี้นะครับ คลิปนี้ไปแล้ว หน้าตาประหลาดก็จริง แต่ แต่ไม่รู้เป็นไง ไปลองก่อน บ๊ายบายครับ ดูดิ อะไรวะเนี่ย รูอะไรวะเนี่ย